ลืมเรื่องที่ใจวันนั้นมาฟ้อนใส่กันหน้าเวทีลำเพลินมาฟ้อนใส่กันหน้าเวทีลำเพลินเอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญกิ่งใหม่ก็มาเอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญกิ่งเก่าก็มามาไล่สดให้ลูกชาได้มนอุราหน้าเวทีลำเพลินได้มนอุราหน้าเวทีลำเพลิน
มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ เออ เดี๋ยวย่าจะชาร์จอันนี้อยู่ เออเอา
อ๋อไอ้กันนี่ก็มาลำเพลิน
นี่ค่ะ เป็น เป็นแบบว่าหลานสาวมือนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันนี้น้องนีน่ามาร้องกับพี่แพนดี้คู่กันเลยค่ะ คือเป็นการซ้อมนะคะ เอาให้พี่น้องให้กำลังใจลูกหลานนี่ได้โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าน้องอ่ะ จะร้องได้แค่ไหนคะ แต่ละคน อ้าวใครจะขึ้นก่อน เอาเอาขึ้นก่อน เอาขึ้นก่อนอย่าเพิ่ง
หนูค่ะ
ตอน ตอนแรกยังไม่ได้ไลฟ์ยังไม่ไล่อ่ะอันอันอันนี้ทำคลิป
อ่ะให้พี่แพนเกินค่ะหนูจะรังก่อนแรก
ให้พี่แพนเกริ่นนะคะ เกริ่นต้องต้องมีอักขระด้วยนะลูก
โอเคค่ะ
มีอักขระสมมุติว่าอ่ากลุ่มจังสิว่ามันกลุ่มซื่อๆเด้ ไม่ใช่กลุ่มธรรมดานะกลุ่มกลุ่ม แต่ว่าอย่าให้มันดัดลิ้น ดัดลิ้นหลายแบบ
ลายนัดกันเป็นกลุ่ม
กลุ่มกลุ่ม เออ มาตุ้มมารุม มาตุ้มมารุม ว่ามันว่ามันรุมเด้
ลายนัดกัน
มาตุ้มมารุม
มาตุ่มมารุม
อ่ารุมนิดๆอ่ะ ดัดลิ้นหน่อยๆ
ค่ะโอเคค่ะอ่ะหนูสอนเลยหนูนะ
อ่าโอเค เอาน้องแพนดี้ขึ้นก่อนลูก เกริ่นไปเลยจ้ะ
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเบินหัวใจมาเตยสะเดิดกันดีไหมเป็นแปลงหญิงชายมาใส่หน้า
มาใส่นา
มาใส่หน้า
น มาใส่นาน
มาใส่หน้า
ฟ้อนกันเป็นกลุ่ม
ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมาลุมด้วยใจเบิกบาน
มารุม มาตุ้มมารุม
มาตุ้ม
มา มาตุ้ม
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 เออ มาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบาน
มาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสด็จสืบสานตำนานมีผามันกังนำกันดังดั
นำกันเออดัง
ง นำกันดังดัง
ดัง เออเอาน้องแพน
ลาพอแต่
ละพ่อแต่เปิดประมาณเอาเอาขี้เอาขี้กันคือกันแม่เอาขี้เสมอกันแม่ลูก ขี้เดียวกันเลยแม่ ขี้น้องนีน่าเลย
ลาพอแต่เปิดผ้าม่านกลาง
อ่ะ
เชิญมานั่งฟังลำเพลินเออ
อ่า
ใส่กระโปรงน้ำเพลินเถิดมาเสิร์กันอยู่ถึงหา
อ่า
ฟอนเซินกัน อยู่ริมหาดเออ
เออ แตวแต่ละแดวแต่ละแดวแต่ละแดวแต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 ่ละแดวแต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 ว เอาว่าไปบัดนี้ เอา
สาวอลงสาวยุคใหม่หัวจิตและใจบ่ทิ้งเชื้อเผ่าพันธุ์โลกาจะเปลี่ยนพันโลกาจะเปลี่ยนพันในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำไว้ทั้งลูกเตยลำเพลินลำหมู อดว่าอยู่ต้องคิดบทบาทที่นั่งนั้นเซินเบียน
อดไป
หากินอยู่คุ้มแดนไกลหากินอยู่คุ้มแดนไกลมี
หากินหากินหากินอยู่กรุงแดนไกล
หากินอยู่กรุงแดนไกลหากิน
อยู่กรุงแดนไกล
อยู่กรุงแดนไกล
เป็นบุญเมื่อไร
เป็นบุญหมอไหล จะย้อนคืนบ้านมาเอ่ยเอ่ยแล้วมาแล้ว
อืม
แล้วพักมาสู่แล้วหมูกับเอิญลำเพิ่นนั้นมวนหลาย
ลำเพิ่นนั่นม่วนหลาย
ลายงานการเป็นกลุ่มมาตุ่มมาลุงหน้าเวทีหมอลำกระเทยน้อยกระฟอนงามเทยสวยกระนางงามบ่หูเลยซ้ำว่าร่างเพิ่นเป็นชายลืมเขาเลยซ้ำว่าร่างเพิ่นเป็นชายแนวโคซ้ายมาหลายคักอยู่แม่นไผผู้นั้นมาล้อหลับเข้าทางฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจเขาเป็นแฟนไหวเอาไหมที่อยากเตยสำราเสด็จดองเด็ดดองเตยสำราเสด็จดองเด็ดดองเตยใส่กองเฮามาฟ้อนใส่กัน
เลยคำว่าร่าง ร่างเพิ่นเป็นชาย
ลืมเรื่องที่ใจวันนั้นมาฟ้อนใส่กันหน้าเวทีอำเภอมาฟ้อนใส่กันหน้าเวทีลำเพลินเอาเชิญเชิญเชิญ
เอาว่าพร้อมกันบัดนี้ เออ
ขอเชิญอีกใหม่ก็มา เอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญที่เก่าก็มา มาไลฟ์สดเฮลโลวิชาเต้มวนอุราหน้าเวทีลำเพลินเต้มวนอุราหน้าเวทีลำเพลิน อ๋อเออนี่เขาไว้ลำเพลินจะเกิดไว้เนี่ยมาแล้วหมู่ข่อยสาวหน่อยลำเพลินยืนจะเธอมาเซินมาเดินยืนจะเธอมาเซินมาเดินเซินก็คงเป็นเกิดมาเซินกันอยู่ริมหาดเซินกันอยู่ริมหาดริมหาดอยู่ริมหาด
มันมัน
ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ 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 ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัว ใจ จบแล้วค่ะ
เอาเพลงหยังล่ะบัดนี้สวัสดีค่ะ เวลาร้องเพลงจบต้องขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังด้วย
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะตัว บัดนี้หนูจะมาในเพลงอะไรอีก
หนูก็จะมาเกิดค่ะ เกิดพี่เชอรี่ทั้งสองคนค่ะ
เกิดพี่เชอรี่
อ๋อ เกินคนคนไหนจะเกินที่แรกอ่ะ
หนูขอลอง
ค่ะ
ให้ให้น้องแพนดี้หรือว่า
หนูขอเกิดก่อน
ให้นีน่าเริ่มก่อนค่ะ
ใช่ค่ะแล้วต่อไปพี่เพนพี่เพนดี้ก็เกิดพี่เชอรี่บ้าง
อ๋อเอาเอานี่ เอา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 นี่หน้าเริ่มก่อนค่ะ
หมอลำน้องใหม่ มาขอแรง
หมอลำน้องใหม่
หมอลำน้องใหม่มาขอแรงใจอย่าได้
เออ ขอแรง อักขระด้วยค่ะอักขระด้วย
โอเคค่ะมาขอแรงใจ
ขอแรงขอแรงแรงหน่อยๆไม่ต้องดัดลิ้นค่ะขอแรงใจ
หมอลำน้องใหม่มาขอแรงใจ
เออ
อย่าได้ในนี้
อย่ารีบอย่ารีบค่อยๆว่าไปลูกมันจังสิม่วน หมอลำน้องใหม่มาขอแรงใจอย่าได้นายนี้
หมอลำน้องใหม่ มาขอ อย่าได้ ใน นี้ เสียงจากน้องนีนานี่คือทายาทของหมอลำเพลิ
<laughs> มันละเป็นมันละเป็นบ่คองเนาะเสียงจากน้องนีน่าเนาะ <laughs> เสียงจากน้องนานี่
น สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาขอสานต่อเพื่อเป็นทางเดินฝากน้องนีนาอย่าได้มา
<laughs> นานี่
เมิน
เอาวางสิเปียง ฝากน้องนานี่
ฝากน้องนานี่อย่าได้
<laughs> มันจังสิโค้งกันซะไร <laughs> ฝากน้องนานี่อย่าได้มาเมินสิเกลื่อนลำเพลินมาเด้อ
ฝากน้องลีน่า
มา <laughs> นานี่
ฝากน้องลีน่า
เอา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 ไม่เอาไม่น้องนี่น่าอย่าว่าไว้ว่าเทียละวักละวักไปมันจังสิม่วนอย่ากวมค่ำกันกวมค่ำแล้วมันบ่ม่วนเด้อลูก
ลีน่า แต่ถ้าหนูพูดช้าๆหนูก็จะเสียงค่อยมากเลย
เอาเอาเอาค่อยๆพูดไปทีละคำอย่ากวมคำเวลาร้องนะเอาเกินไป
หมอลำน้องใหม่
หมอลำหมอลำ
หมอลำ
น้องใหม่
น้องใหม่
มาขอแรงใจ
มาขอแรงใจ
อย่าได้
อย่าได้
ในนี้
ในนี
เอ้ อเสียงจากน้อง
เสียงจากน้อง
นี่นะ
นีนา
นี่เป็นทายาทแห่งหมอลำเพลิ
นี่เป็นทายาทแห่งหมอลำเพลิน
น เออสาวน้อย
สาวน้อย
เพชรบ้านแพง
เพชรบ้านแพง
จะขอสานต่อ
จะขอสานต่อ
เพื่อเป็นทางเดิน
เพื่อเป็นทางเดิน
จากน้องนี่นา
จากน้องนีนา
อย่าได้มังเมิน
อย่าได้มั่งเมิน
สิเกลื่อนลำเพลิน
สิเกินลำเพลิน
มาเด้อ
มาเด้อ
มามวน
มา มวน
เออ นั่นเห็นบ่ คันเฮาว่าเทียละวักละวักมันจะม่วนค่ะ หนูอย่ารีบ เอาเอาน้องลำเพอเออน้องแคนดี้ เกินเลยลูกเกินต่อไป
หมอลำน้องใหม่มาขอแรงใจอย่าได้ไหน
นั่นเห็นไหม ฟังพี่เขาสิ
เสียงจากน้อง แพนดี้นี่คือทายาทวงหมอลำเพลิน
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะขอสานต่อ
ว่าว่าเงาๆ
เพื่อเป็นทางเดิน
สาวน้อยเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ นั่นแหละ
จะขอสานต่อเพื่อเป็นทางเดินฝากน้องแพนดี้อย่าได้มาเมินสิเกินลำเพลิน
สิเกริ่นลำเพลินมาเด้อ มา มวน
สิเกินลำเพลินมาเด้อมามวน
เอ อ นั่นนั่นจังสั่นตัวเฮาฟังมันกะม่วนมันกะคล่องหูตัว เอาบัดนี้เอาไผสิเดินบัดนี้เดินพร้อมกันหรือจะเดินคนละเทื่อ คนละวรรค
อ่าเอาเพลงอันนั้นได้ไหมกลัวมันติดลิขสิทธิ์อะเพลง
เอาเพลงอะไรคะ
ใช่ค่ะรักคน
ไม่ไม่เพลงติดลิขสิทธิ์ก็อย่าอย่าร้องสิลูก เอาเอาหมอลำเรานี่แหละ เพราะว่าย่าถ่ายคลิปไง
อ่าเอาเพลงเมียไอ้ป๋าค่ะ
เนี่ยไอ้ป๋า
เมียไอ้ป๋า
ลองมาจังไหนเนาะเนี่ยไอ้ เพลงหมอลำมันติดไหมล่ะมันติดไหมน่ะ เพลงอะไรเพลงที่ เอาอันนี้ก็ได้เอาเอากลอนลำที่อ่ะแม่ไพอ่ะลำไพแสงทองอ่ะ
สถานะหมอลำ
จ้าสถานะหมอลำนี่บ่ติดเป็นบ่ เออฐานะหมอลำก็ได้เอาน้องน้องนีน่าได้ไหมคะ
หนูก็ร้องได้ค่ะร้องได้ค่ะ
อ่าเอาร้องช่วยกันก็ได้เอาลูกอ่ะเอา เอา
สาวหมอลำเหมือนคนมีกรรมตามมา
เอา ให้ให้เกินให้เกินเทียละคนเด้อให้น้องให้พี่ให้พี่แพนเกินก่อนแล้วหนูค่อยเกินเกินรอบสองเกินคำเดียวกันน่ะ ต้องย่าต้องฟังเสียงก่อนว่าใครจะเกินได้อ้าวให้น้องแพนให้พี่แพนขึ้นก่อน
สาวหมอลำเหมือนคนมีกรรมตามมามีเพื่อนก็คือน้ำตาว่าที่แม่ยาก็บ่เห็นใจ เป็นศิลปิน ฝากชีวิตไว้กับไม่ ดิ้นรนลำบากอย่างไรยังไปนอนไปกับรถหมอลำ
กับรถหมอ หมอลำ
กับรถหมอลำ
บาสองเทียกับรถหมอลำอืม
กับรถหมอลำ
เอ ออ่ะน้อง น้องนีน่าเอาเกินลูกเกินเกินเหมือนพี่เขาอ่ะได้ไหมคะ
ได้
ได้อยู่ได้อยู่หนูก็เกินเกินลงไปถ้าถ้าไม่ได้เดี๋ยวย่าบอกเอา เอา เอาขึ้นทีแรกอ่ะเหมือนพี่แพนเขาร้องเมื่อกี้เนี่ย
สาวหมอลำเหมือนคนมีกรรมตามมา
อืมทำนองยังไม่ได้เอา
มีเพื่อนนั่นคือน้ำตา
เออเออ ว่าที
ว่าที่แม่ยา
่แม่ย่า
เห็นใจ
โปรดจงเห็นใจ
ก็เห็นใจ เป็นศิลปิน
เป็นศิลปิน
เป็นศิลปิน ฝากชีวิตไว้กับไม้
อืม
ดินลน ดิ้นรน
เอาเอาพี่บอกน้องไปเพราะว่าเนื้อเนื้อเขายังไม่ได้
ลำบากยากไร
นั่ง
นั่งไปนอนไป กับรถหมอลำ กับรถหมอ
กับรถหมอลำ
กับรถหมอลำ
เออน้องบ่ท่านได้นั่งบ่ท่านได้ได้ซีนซีนแบบว่าบ่ท่านได้มั่นใจว่าเจ้าของเอ่อร้องได้ เข้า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 ซะก่อนเฮาก็ซ้อมไป
เอาต่อไป
เอา
เร็วเร็วเร็ว
เอาเอาพี่
หนูขอก่อนนะ
พี่พี่ พี่แพนพี่แพนเดินก่อนหรือจะพร้อมกัน
พร้อมกัน
เอาพร้อมกันก็ได้ค่ะเอาเดินเดิน ตอนนี้คือเกินแล้วค่ะเอาดนตรี
แม่ ไอรับบ่ได้ ลูกสะใภ้เป็นกินลำกิน ศักดิ์ศรีต้อยต่ำจำดิน เพิ่นตัดสินบ่มีค่าพอ แห่งขึ้นแห่งนำอุกอ้าวหัวใจเด้นอ
อัน้นี้คือการร้องในดอกเด้อค่ะพี่น้อง <laughs>
สายตาที่หักขาดตลอดมีแต่ความทุกข์กับชีวิตรายวัน
แสดงว่าน้องนี่นาบ่ท่านได้ ได้ซีนแม่นบ่ น้องนี่นาจื้อซีนบ่ท่านได้
ชื่อได้ทีละคำค่ะ
อ๋อค่ะหนูต้องไปหัดใหม่หนูต้องไปหัดร้องใหม่
เมื่อได้โชคเข้าข้างศรัทธาจ้างได้ได้พอมี
อืม
ได้ยืนอยู่บนเวทีลำไส้ดนตรีส่งเสียงขับขาน
เออ
บางวันกล้ำกลืนเห็นคณะอื่นเพิ่นขี่รถผ่าน
ไอ้ไอ้ตุ้ยมันเอาอันนั่นมาไป
ความรู้สึกเยือกเย็นสถานน้ำตาไหลผ่านหานสองหัวใจ
ไอ้ตุ้ยมันมาไป เอามันไปใส่อีก
สถานะหมอลำ มันก็พอ
กับพ่อสำน
สำนี
ี
ออกหน้าเวทีใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย
อืม
เข้าหลังเวทีพาตีแต่เหงื่อไปยืมเกิดหมูใส่ ตายห่างคือบ่อนอาศัย หลบมุมพักใจก่อนไปยิ้มส่งแฟน หาก็ขาดสะบันหน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอย ใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวที ปัญหาโจมตีขออยากจอนสิ่งแดน มือใดหัวใจอุกอังแคนจากก่อนบ่แม่นก็ต้องขออภัย
จบแล้วบ่ สวดสวดสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือเป็นเพลงของอ่าแม่ลำไพแสงทองแม่นบ่ เดี๋ยวต่อไป เฮา เฮาจังเบิงคลิปต่อไปจังเบิงเพลงใหม่เนาะค่ะเนาะฟังเพลงใหม่เพราะว่าเพลงนี้
ใช่ค่ะ
เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวเรามาปิดคลิป
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง
เอาบัวแดงแสดงใจ
เดี๋ยวจะฟ้าวขอบคุณแพะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
บัวแดงแสดงจะลองไปดู
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe
กดติดตามช่อง
ครัวลำเพลินแม่
แม่สุภาพค่ะ
โพดโพบักโมบักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้มพานะเอามาเลยถอเอามาเลยถอ สวัสดีค่ะ